โรคเบาหวาน ภัยคุกคามที่ถูกมองข้ามแต่อาจทำลายชีวิตคุณได้ วันเบาหวานโลกปี 2568 มหาวิทยาลัยเซน ST George S University SGU จากเกาะเวสต์อินดีสประเทศเกรนาดาต้องการให้คนไทยตื่นตัว ทำไม เพราะโรคเบาหวานกำลังเป็นวิกฤตสุขภาพที่รุนแรงแต่หลายคนยังไม่ให้ความสำคัญองค์การอนามัยโลก WHO เตือนว่ามีผู้ป่วยโรคเบาหวานถึง 630 ล้านคนรอบโลก ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในประเทศรายได้ต่ำและปานกลาง และสิ่งที่น่ากังวลคือหลายคนไม่ทราบว่าตนเองเป็นโรคจนกระทั่งเกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงเช่นโรคหัวใจล้มเหลวโรค ไตวายหรือสูญเสียการมองเห็นนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมองข้าม แต่คุณรู้ไหมว่าในประเทศไทยเองก็มีผู้ป่วยโรคเบาหวานกว่า 6.5 ล้านคน และทุกๆ ปียังมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 350,000 รายโรคเบาหวานประเภทที่ 2 เป็นชนิดที่พบได้บ่อยที่สุดในกลุ่มผู้ใหญ่ และสิ่งที่น่ากังวลคือหลายคนไม่ทราบว่าตนเองเป็นโรคจนกระทั่งเกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงแล้วทำไมโรคเบาหวานจึงเป็นอันตรายมากขนาดนี้ มหาวิทยาลัยเซนชี้ให้เห็นถึงปัจจัยเสี่ยงหลักๆของโรคเบาหวานดังนี้ 1. อาหารและพฤติกรรมการใช้ชีวิตก หารับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง ผ่านการแปรรูปมากรวมกับการขาดการออกกำลังกายทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินน้ำหนักเพิ่มขึ้นและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานประเภทที่ 2 2 ประวัติครอบครัวและความเครียด การมีญาติสายตรงเป็นโรคเบาหวานเพิ่มความเสี่ยงทางพันธุกรรมรวมกับความเครียดเรื้อรังทำให้ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลเพิ่มขึ้นรบกวนการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด 3 สิ่งแวดล้อมและการเข้าถึงอาหารที่ดีต่อสุขภาพพื้นที่ออกกำลังกายที่ปลอดภัยหรือการสัมผัสกับมลพิษล้วนส่งผลกระทบต่อสุขภาพ การเผาผลาญของร่างกายอาการอะไรบ้างที่ควรระวัง กระหายน้ำบ่อยเหนื่อยง่ายตามัวปัสสาวะบ่อยและน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุหากคุณมีอาการเหล่านี้ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพมหาวิทยาลัยเซนแนะนำให้ประชาชนชาวไทยเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อตรวจพบโรคได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นการศึกษาประตูสู่การเอาชนะโรคเบาหวานมหาวิทยาลัยเซนมุ่งมั่นสร้างแพทย์รุ่นใหม่ที่มีความรู้ ความเข้าใจด้านวัฒนธรรมและจิตสำนึกในการทำงานเพื่อชุมชนเพื่อให้แพทย์เหล่านี้สามารถดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ นี่ขาดแคลนทั่วโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพคุณคิดอย่างไร โรคเบาหวานเป็นปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงแต่สามารถป้องกันและรักษาได้ การเข้าใจปัจจัยเสี่ยงการตรวจสุขภาพประจำปีและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดความเสี่ยงคุณมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการป้องกันโรคเบาหวานหรือไม่มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ